22เท่ากันครับ75เท่ากัน180กับ184คูง่ายๆยักษ์ตนยักษ์นวครับคู่นี้ครับนั่นแหละครับเปรี้ยงเดียวครับโอ้โหแม่คู่ต่อไปเตรียมพันเมือเตรียมรอได้เลยครับดูแล้วไม่น่าจะครบยกโอ้ยโดนอีกแล้วครับโอ้ยโดนเหมือนกันครับเพชรกระบีเอาครับลัวเซที่ไหนครับโอ้ยผัวปูนแล้วครับหน้าผากเบ้าตาปรีนะครับแค่ปรีโอ้ร่างกายเกียวแข็งแกร่งจริงๆครับนักชกจากสโลวาเกียอาดัม อูแต่ว่าหมัดของเพชรกระบี่ต่อยแม่นนะครับนี่ครับปัดก่อนนะครับเอาซ้ายปัดตบแล้วก็ต่อยขวาครับโอ้โหโอ้โหเจอศอกขวาเข้าไปครับศาสตร์เป็นศิลป์ครับนี่เทคนิคเทคนิคครับนี่ครับปัดแล้วฟันเลยครับเพชรกระบี่อย่าประมาทนะครับโอ้โหมันขวากระโดดยกที่สองยี่สิบสองปีเท่ากันเอาแล้วครับปดล็อกได้แล้วอย่ายาโอ้โหเตะแต่ละดอกครับมาสู้จริงๆครับเอาครับ อาครับแนๆบอกบัดเดียวบัตรเดียวแค่เดียวเอาเปาครับเปาอีกแล้วตู่ครับอุ้ยก้าวแล้วเสียบต้องอ้าปากผ่อนลมออกเลยนะครับไม่นั้นจุกครับไม่ครับเตะเขาเตะข้อเลยครับโอ้ยังยืนอยู่ได้ครับเอาครับอยู่ไม่อยู่แะ่ล่กการคอของสูงจิ้บขวาจิ้บขวาวางแค่การขอโอ้ดูอาการแล้วลำบากแล้วครับแม่เตะจนคอหักพับคอห้อยแล้วครับโอ้ อ้ย22ปีรูปร่างดีทีเดียวครับเด็กคนนี้อนาคตไกลครับแต่กว่าจะเอาอยู่นะครับโอ้โหหลายชุดเลยครับีจมหน้าชัดชัของเพชรกระบี่ครับโอ้โหเอาตาสุดจริงๆครับสําหรับเพชรกระบี่ศึกพันมงคลวันนี้ครับดูกันอีกทีหนึ่งครับปัดขวาเน้นๆลยครับแต่ว่ายังประคองตัวอยู่ได้ครับมาเจอไต่การคอลูกนิ้เมาเลยครับกรรมการวิจริ์ต้องแยกนับครับโอ้โหขวาไม่พลาดจริงจริงครับ ึืนการคอรแล้วก็ตามด้วยหมัดใสไปใสมานะครับทางด้านของอดัมซอฟาฟร์ดีครับวินาทีในการยุติการแข่งขันครับ your winner by way of technical knockout red corner ยอดจริงๆเลยนะครับสำหรับเพชรกระบี่สิบพันมงคลโอ้โหยอดมากๆเลยครับ you